ใช่ค่ะ ก็ดีใจนะคะที่เขายังคิดถึงเรา แล้วเขาก็ให้โอกาสอะค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเป็นบทประมาณไหนอะคะในเรื่อง
ก็เท่าที่ทราบ เอ่อ บทก็เป็นผีเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มบทแล้วก็เพิ่ม เอ่อ ความตื่นเต้นเข้าไปในตัวละครน่ะค่ะค่ะ
อย่างข่าวที่ออกมาเหมือนว่าเราไปเล่นเนี่ยไปเล่นแทนบทของใบเตยอันนี้จริงเท็จแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ครับลำดับต่อไปคุณณภัสกร
จริง ๆ ไม่ทราบจริง ๆว่าไปเล่นแทนใคร อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า
ผาติวุฒิพัฒน์ครับ
บททั้งหมดไม่ได้เล่นแทนใคร แต่ว่าเขียนขึ้นมาใหม่เลย เนื่องจากว่าบทได้มีการแจกจ่ายไปแล้ว แล้วบทรั่วไหลไปแล้ว เขาไม่อยากให้บทนั้นเอามาเล่นอีก ก็เลยเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ <chuckles> ก็ไม่น่าจะใช่ค่ะ คงเขียนให้ทุก ๆ คนด้วยอะค่ะ ค่ะ
อืมเป็นบทนำได้ไหมคะในเรื่อง
อืม เปิ้ลว่าทุกคนก็เป็นบทตัวนำหมดอะค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วก็มีตัวแสดงหลาย ๆ ตัว จริง ๆแล้ว
ครับลำดับต่อไปคุณธนวันล้อมเงินนะครับ
เรามีความรู้สึกว่าเราก็มีส่วนเหมือนกันที่ทำให้เขาต้อง อืม ค่ะ ค่ะ ต้องได้รับความเสียหาย อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็อยากกลับจะไปแก้ไขบางส่วนที่ช่วยได้อะค่ะ
อย่างเขาเคยบอกว่าถ้าใบเตยไม่เล่นก็คือก็จะให้พี่เปิ้ลกลับกลับมาเล่นต่อเราซีเรียสไหมกับตรงนี้หรือว่าเราไม่ได้แคร์ว่าคนเขาไม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เล่นแล้วเราก็รัก
คุณพิพัฒน์
ค่ะ
กันอะไรอย่างเงี้ย
หานบุญญาพิพัฒน์ครับ
จริง ๆเปิ้ลว่า Spirit ต้องมาเหนืออีโกเนาะ หรือว่า อืม บางทีเราต้องเก็บเอาเรื่องส่วนตัวเอาไว้ทีหลัง เรื่องงานมาเหนือกว่า และอีกอย่างหนึ่งความรับผิดชอบสำคัญมาก ในเมื่อเขาให้เกียรติเรา แล้วทุกอย่างอภัยกันได้ วงการก็เล็ก ๆ แคบ ๆ และอีกอย่างหนึ่งมิ ที่คนไม่เคยรู้เลยนะคะ ก็คือเจ้าของหนังจริง ๆ เขาเด็กมาก เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาอายุ ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเองอะค่ะ คนที่เป็นเจ้าของหนังจริง ๆ คุณเต็นท์ ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าเปิ้ลไม่มีโอกาสได้ไปเจอกับเขาหรือร่วมงานเขาก่อน เปิ้ลอาจจะคิดอีกแบบก็ได้ แต่ว่าคือแบบคุณเต็นท์นี่ก็คือเป็นเพื่อน ๆ กันก็ได้ พูดยังเหน่ออยู่เลย คือไม่รู้เรื่องเลยอะ เต็นท์มาเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสเจอกัน เขาก็ไปหาเปิ้ล แล้วเขายังแบบ เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันอะไรงง คือแบบ เขาพูดอย่างงี้เลยว่า งงอะ งงมากเลยเนี่ย ทุกอย่างว่าผมคนเดียวเลย อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบเหน่อ
ลำดับต่อไปนะครับคุณเก่ง
ๆแต่แบบเขาซื่อ เป็นเด็กที่ซื่อมากเลยด้วยประสบการณ์ที่น้อย
ชัชยะปทุมวันนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบอยากให้อภัยน้องเขา เพราะว่าเหตุต่าง ๆ มันเกิดขึ้นด้วยปัจจัยอย่างอื่นน่ะค่ะ แต่ว่า เรามาเริ่มต้นที่ปัจจุบันดีกว่า
เห็น
ค่ะ อืม จริง ๆ แล้วเปิ้ลไม่เคยวางตัวต้องเป็นตัวเอกเสมอหรือว่าจะต้องเป็นตัวเด่นหรือตัวรอง
นี่จาก The Voice Thailand นะครับผมจำทรงผมได้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่มีพื้นที่ในการทำงาน แล้วเราก็ตั้งใจทำงานของเราให้เต็มที่เท่านั้นเอง ไม่ได้คิดว่า
ครับแล้วก็ลำดับต่อไปก็คือคุณนนทนนท์จำเริญนะครับจาก
รองเล่นไม่ได้ต้องเป็นนางเอกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
The Voice Thailand
ค่ะ
เห็นว่าเรื่องนี้ยาย่าหญิงก็เล่นด้วย
ด้วยกันนะครับ
ค่ะ ก็ได้มีการทาบทามหลายคน แต่ว่าจริง ๆ แล้วยังไม่สรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะเปิดถ่ายนะคะ ก็คงเร็ว ๆ นี้อะค่ะ เมื่อวานก็เพิ่ง เอ่อ คุยเพิ่มเติมถึงเรื่องบทค่ะ ค่ะ คงไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ เพราะเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ
พี่เปิ้ลพอท ทราบบ้างยังคะว่าตัวเองเล่นกับใครอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเขายังอยากจะให้อุบอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวบางตัวก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับแล้วลำดับต่อไปนะครับเป็นนางเอกละคร
ปีนี้เป็นปีของภาพยนตร์ไปเลยก็ได้
ช่องสาม
เพราะว่าปีนี้มีภาพยนตร์ทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันนะคะ
พรมแดนแสนรักนะครับ จากค่ายครู
มีเรื่องอะไรบ้างคะพี่
ค่ะ
กิจการละครของคุณไพรีวงศ์ชื่นนะครับ
ค่ะก็จะมี บุญเพ็งซึ่งจะออกตุลาคมนี้นะคะในวันฮาโลวีนนะคะ
คุณพัสสิตาอภินันทศักดิ์นะครับ
แล้วก็จะมีภาพยนตร์ของคุณอาพยุงนะคะ เรื่องใหม่ ซึ่งจะเปิดกล้องเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็จะมีวันที่ สิบเจ็ด นี้ก็เปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ยังอุบไว้ก่อนแต่ สิบเจ็ด